กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆด้านกันด้วยครับอยู่กับผม วี พี เจ เค เอฟ เอฟ นะครับ สวัสดีครับ ก็ในวันนี้นะผมก็จะมาเล่นเกมผีนะครับ เออ ฮะ เกมผีนะครับ หลอนหลอนชิบหายนะครับ เออ กูเปิดกล้องด้วยมาเฮีย ไม่กลัวหรอกแต่ กล้องใหญ่ขนาดนี้นะฮะ เอาเอาเอาบางลงมาหน่อย เออ อย่างนั้นแหละ โอเค ก็ผมจะบอก เออบองโทรศัพท์ตรงนี้นะทุกคน เพราะว่า โทรศัพท์ผมอยู่ตรงนี้เนาะ เออ ก็ ค่ะ เออ เออ เล่นแมปไหนเนี่ย ซูมซูมเอา โอเค รอผมเข้าเกมเลยนะ มาแล้วนะคะพี่น้องประชาชน ก็จะเป็นเกมผีนะ มีคนขอกันเข้ามาอีกแล้วนะ ย่อเกมผีนี่ก็เป็นแบบเกมผี The Ghost นะ เปิดไมค์ได้เลย
Akala ko kasi, akala ko
พูดอะไรวะ
akala ko
อย่าส่งเสียงบ่อยนะครับ เดี๋ยวผีมันจะเห็นเนาะ ผีตนนี้น่ากลัวมาก มาจำสแกร์เราได้นะ มีเสียงนาฬิกาด้วย มีอะไรบ้างวะ ไม่น่ามีอะไร ได้ยินเสียงได้ยินเสียงผี ออกก่อน แซดอยู่ไหนหมดแล้ว ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะเพิ่งเล่น อะไรอะ ตอนนี้ผมอยู่ส่วนไหนนะ อ๋อ คือไม่มีเพื่อนตามมาเลยนะครับ อุ้ยผี ผีมาเหี้ย ผีผีผี หลังกูหลังกูชิบหาย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเหี้ย เหี้ยเหี้ยเหี้ยมัน jump scare กูมัน jump scare กู มัน jump scare กู มัน jump scare กู กูกลายเป็นเหี้ยเลยเนี่ย โอ้โหผมบอกนะครับว่าอย่าส่งเสียงนะครับอันนี้ก็จะเป็นศพผม ซึ่งตายคาที่นะครับ เออ ผีมันไปไหนแล้ววะ ช่างแม่งนะครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยใครที่สนใจอยากเล่นกับผมนะครับ เออเข้ามาเออ คลิปมีประมาณนี้ไอสัตว์